นี่จัดคอนเสิร์ตยมมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะศิลปกรรมศาสตร์โรงละครของเพิ่นให้เอื้อเฟื้อสถานที่ได้จัดคอนเสิร์ต เอ บี Story หลายคนได้เบิงได้เข้าไปเบิงในโรงละครใน theater หลายคนก็สนับสนุนทางบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับแต่บรรยากาศหนาหานบนี้คือในรูปแบบล่ำเรื่องตะกอนครับคาดว่ากสิสอดแก่งยูเมนบอ
สอดแจ้งจังปังสว่างแดนดินพุ่น
สอดแก่งจังปังสว่างค่าตาเลยหาโอกาสได้ยากเด้
ค่ะ
นะครับสังคมมันจะเลื่อนขึ้นหมอลำกันแต่ละหม่องเลยก็บอกคือกันเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้เวลาหลายสุดแล้วเพราะพี่น้องเก็บความรู้สึกดีๆหนาห้านครับมวลน้ำลูกน้ำหลานสอดแก่งจังคอยเมื่อใส่ขอเสียงพี่น้องผู้สิอยู่สอดแก่งเลยจ้า บอกให้เมื่อได้เดี๋ยวอีกจังน้อยสิปิดวงแล้ว
แมน
ครับหยุดไปสองสามเดือนจังสิได้พอกันใหม่
ค่ะ
ครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้พี่น้องเป็นกำลังใจให้กับหมอลำใจเกินร้อยครับแปดปีแปดฤดูกาลศิลปินเฮายังอยู่ครบทีมคือเก่าทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่สลับสับเปลี่ยนกันรับใส่เลี้ยงคิ้วกันออกมาคารวะพี่น้องนาห้านนาเวทีครับแต่มื้อนี้ขอฝากศิลปินคนรุ่นใหม่แน่ พระเอกน้อยอายุสิบสี่ปีอยากมาหาพี่น้องว่าสั่นพี่น้องหูจักบอว่าเป็นไผครับ ฮะ พระโอรสน้อยนั่นวันนั้นบอกว่าแฟนประจำยกมือเพแว่เป็นว่าสั่นเด้ ครับเสียงปรบมือต้อนรับหมอลำน้อยพระโอรสน้อยใจเกินร้อยจ้า
สวัสดีครับ ลาไป อยู่ใส่ละแฟนอาย ละคนหักเจ้าแปรตายยังขึ้นฮอดอยู่คือเก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามขาดเจ้าอยู่ไกล บอกใจไว้ว่าให้ทน ละกลับมาเด้อ อายเอิ้นเธอใส่หม้อหนึ่งในมือหนึ่งนอหลายคน ลอยเป็นมอนไปดนใจเจ้าอยู่ใส่ ให้คืน บ้าน ต่อกาฟิวมารับใจเกินร้อยสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ วันเดือนเดือนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลาปล่อยอายตมทมไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องอื่นละเมอเพื่ออยู่เคยคอยนานยานกันใจตายโอน่าเจ้าวัวควายหายเตรียมลำบอกไว้เฮือนหาทางบ่อหนึ่ง ยังโทรขอเป็นที่พึ่งเพื่อนใส่หมอนเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวใกล้บ้านและคนตัวนางไปพบป่าไปยังบ่เห็นตัวหน้ามาอายผู้คอยไปที่จอยปานบ่ยันลงตมเขาสังคมไปลมลบให้ได้อยู่ใส่นอเจ้าอายคนเหงาได้นอนมือไกลตาคนบ่เคยสบตากันยังตาเจ้าอยู่นามสกุลแต่แก้มเทือเก่าใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนหนอคนรักเราสืบถามดูข่าวข่าวคนใกล้ไก่ก็ไรวี่แววแล้วเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพอได้เอินแอวสุดท้ายไอ้หมดบังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมา มืดฟ้ากำตารอแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาตา นะแฟนของอาแกนรอมุ่งหน้าใส่หมอหนึ่งอายเอินถึงเจ้าอ่อนวอนนกกาเริ่มคือก่อนกับรังรอนตอนยามเย็นอยู่ใส่ละแฟนอายขึ้นหอดหลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายหลายคำแพงขึ้นหอดเจ้าอายหลายหักแปรตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้อคำแพงอายคนเหงา ยังเฝ้ารอ มันเดือนกับเลื่อนพ่อสอใดมันเดือนกับเลื่อนพ่อสอใดแต่ทางหัวใจไอ้บ่เลื่อนตำแหน่งความหักความแพงยังมีให้เจ้าคือเขาบ่เปลี่ยนไปไอ้เส้นใจมาหนึ่งหาเจ้าคำเอินลำลำแม่นเจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อาย ขอบคุณครับ
หอดบนแดนหกยามฝนตกคำเนน้องนี่ยืนสะเอินจนใจจืดหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อตาละลอลอลอเดี๋ยวเบิ่งคนพ้องแสงเจือจุดบังไฟแสนน้องนี่เอิ้นคอแอนแนมเบิ่งแขนพื้นก้อนเขตมามันเสือบ่ได้สาผู้สายอ่อนคำว่าจาลำลาถามหาบอกสัญญาให้เฮาเกิดงาม เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีมาลุบูบาคนวิ่งสนั่นเสียงดังต่ำอีมาลุบูบาคนวิ่งสนั่นพุ่งทะยานไปแต่เดินหัดก็ได้อยากจะสายคือจังไอจุดใส่ลำใจเจ็บทั้งหลายนั่นแหละค่ะทั้งหลายพี่ชายลืมน้องอย่าบอกน้องกะคำบอกของเพื่อนพ้องกะเทินอย่าบอกให้นางเศร้าห่วงหา เห็นมังไฟแสนตั้งหาสามสองหนึ่งไปอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมแต่ลมลมลมลืมอีฝ่าดังมาทมทมแต่ลอยลอยไปต้องใจให้อายลดลมตั้งหลายเที่ยวเธอจมตกคารมบ่สมคำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวอยู่โซยืนหอยยืนหอ เห็นพี่น้องซึ่งกลับก่อนเออ ใจสะเทือนบ่มีมองโมหัว ลงคนหัวเทใจอีนา หากางอยู่กลางสวนแห บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเฮามันหวนใจเหงาหักเฮามันหวนคือสายลำพูนไหลเลือนไหลลองไหลยาวๆลงสีของน้อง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 กระโองละอองแม่นส่งเสียงอยากลองเสียงหัวใจเบิ่งบ่ออกใส่ทอบังไฟแสงจุดให้พี่อดบังใจของอายตั้มหัวใจชายให้มันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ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  ขอบคุณจ้า น้องแม่โกธิดามาล้ำใจกันรอยสวัสดีจ้า ไอ้ไอ้ไอ้อย่าหลายใจ
บอกหนึ่งคำขอจากคนที่ฮักอายหลายเด้ออายเด้ออย่าแอบไปลอยมีใคร คนหลายใจบ่มีไผอ่อนยอนคิดถึงตอนมาขอน้องเป็นแฟนมาพูดแม่นแม่นบ่หลายแฟนแน่นอนอย่าตกเสดิร์ดมาโทผู้สาวอ่อนมาเว้าวอนแล้วมาจากใจใครใครมา
มาแล้วมาแล้ว
ใจแน่นแน่นคือหินเด้อพี่ใจแน่นแน่นและคือหินเด้อพี่ลอยแสงดีเด้อมามองเสียงห้อง หนาวลมลอยอายอย่าทำอ้อยอ่อนใจหนาวใดๆอายอย่าทำใจล่องลอยอายมีแฟนแล้วอย่าเลี้ยวคนอายคนคอยย้ำบ่อยๆก็อย่าไปเผยแน่นอนเพียงลำพังก็อย่าไปพลั้งเพลอใจ นานนานไปก็อยากให้ใจจืดจางแฟนไม่อยู่อายอย่าอยู่ชู้หลายทางคิดถึงนางเด้อพี่ ยืนทำนิ่งมอง ไม่กันสั้นละคนเดียวบ่ได้ไม่กันสั้นละคนเดียวบ่ได้ความรักไปไว้บ่ดีแท้แน่นอน ลำคำกลอนบอนอายอย่าละใจลำดำไปบอนอายอย่าละแฟนหักอายเด้อจึงฝากเพลงนี้มาแทนจำแน่นแน่นคำว่าฮักเดียวใจเดียว ไปทางเดียวแต่อยู่ใกล้ๆตามใจ เดินทางใดขอแค่ใจยังหนึ่งเดียว อย่าตัวอย่าหลอกให้หักน้องคนเดียวหักเพียวเพียวเดียวแต่ในใจใกล้ใกล้ๆเด้อ แต่ละสาวงามมาอ่อนโอ้แต่ละสาวงามมาอ่อนตอนไปเต้นไปเติมตอนละแตกโยวุ่นวุ่นตาสายพี่อย่าเลี้ยวเสียวทุกตอนอยากสะอ้อนสาวใหม่ห้องหัวใจอย่าไปได้ไผมาใหม่ บอนอายอย่าหลายใจกับไผเด้อ กับไผเด้อ
พี่น้องตีมือให้หมอลำหน่อยแน่ เอาอีลาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กับน้องขอนแก่น
สวัสดีจ้า น้องแมงโกธิรดาหมอลำใจเกินร้อย มาจากอำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีจ้า
สาวน้อยสาวอุบลล่อลัดจากม่วงสามสิบอายุจักปีครับ
อายุสิบเจ็ดปีจ้า
อายุสิบเจ็ดปีสิมาเรียนคณะหมอลำใจเกินร้อยเพื่อเสียวใบปริญญามาสั่นออกโรงเรียนม หกจบเรียบร้อยสิมาฝึกมาหาเป็นหมอลำขอนแก่นฝากให้พี่ให้น้องสนับสนุนเอาหมอนี่ดิ
สวัสดีครับน้องกาฟิวมาล่ำใจเกินร้อยอายุสิบสี่ปีมาจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
อายุสิบสี่ปีนาทางดังคมโอ้ยเมื่อคืนพ่อตั้งแต่น้องบอยอายุสิบสี่แต่น้อ
โอ้ย ไก่มาไก่แล้วล่ะ
บ่ว่ากระซังนี่แถวหนองกรุงศิลานี่แลนน้ำกลข่อยคนนี้ตะกี้กระได
โอ้ยกันเนาะ
บักลาตัดสินใจออกโรงเรียนพอกับแม่เพิ่นเอามาฝากสามเดือนแล้วโอ้ยไงเร็วหายขาด
เป็นบ้าวไว้
มาที่แรกนี่ผู้เพียงเอิกอ้ายนี่ล่ะ
โอ้
โอ้ย
สามเดือนจังไหนจังสูงเพียงกันวะนี่แม่ บักลาสิมาเป็นนักห้องบอกออกโรงเรียนแล้ว
เป็นพระเอกครับ
เอา
อายุสิบสี่ปีซะสิเป็นพระเอกได้ห้องเพลงได้ขันล่ำบ่ได้นี่เป็นพระเอกบ่ท่านใดๆที่หำ
ครับ
ครับ
หมายความว่าล่ำใดบ่
แมนครับ
มือนี้เมืองขอนแก่นกลางเมืองขอนแก่นเลยเด้เนี่ย
ครับ
มั่นใจว่าขันพี่น้องปบมือเต็มสนามนี่อ้ายเสกเป็นพระเอกแท่นอ้ายเลย
โอ้ยไอ้ปะนะ เท่าก็พอมันอีกเจ้าสวยไปได้ก็เลย
อ้ายก็อ้ายรถถวัตยุดีมีแห้งเอาล่ำให้พี่น้องเมืองขอนแก่นพิจารณาเบิง
ครับ
อาฟังลำสิบสี่ปี
ความตั้งใจบ่ไหวลม สิบนิ้วยืนย่อประนมผมขอก้มขมาต่อ บารมีของพ่อสิริชัยมาซอยอุ้มกาฟิวน้อยเข้าฟังฝัน
นี่ละมองมันจะผิดกันนะ
จะได้วางสั้น
ผ้าเอื้อนอ้ายอยู่ปันใดก็ยังสิมันว่าพออยู่
เอา
แถวนี้ว่าพอบ่ได้ที่ผู้สาวเก่าหม้อขอมาอะไรเนี่ย
โอ้ยเจ้าผู้สาวเก่าคนที่ใส่ดอก
ห่วยนั่งเขี่ยวหมากอยู่ทั้งใดบุ
พูดพูดหัวงอกอยู่พูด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 
ว่าไหม
ไอ้บอยเป็นผู้ปั้น
ให้เนี่ย
สักวันหนึ่งต้องมีหวังด้วยพลังบ้าน เอ บี และ เอฟ ซี ใจเกินร้อย ขอนำห้อยสืบสานไว้ฝากไว้สู้อ้อมใจสาธาทานเบื้องหลานแน่ อายุเพียงแต่สิเริ่มสิบสี่ย่างเข้าวางไว้
ตึงลำตึงยิ้ม
ความเมตตาที่ลาได้ มาไล่จากแฟนคลับขอบพระคุณเด้อครับสิบ่ลืมพระคุณทาน
มาหากินหมันตะหน่อยแต่น้อเนาะ
สิบนิ้วหลานกาฟิวน้อยย่อเพียงเสียงก้าวกระหม่อม ให้ให้แฟนฮักให้แฟนหอมคอยสานฝันให้บักลากาฟิวน้อยอย่าปล่อยวาง ไอ้บอยศิริชัยเป็นผู้สร้าง
กูว่าขี้เกียจไอ้บ่อยแห้งเถอะ
น้องสียางตามห้อยไป สู่ด้วยใจบ่มีถอย ลูกพ่อบอยแม่แอนนี่
โอ้ยกับบนลูกหัวใจพอไว้เนี่ยเนาะ
มันกับพ่อโคงมันเนาะ
สิสู้เอาให้เต็มที่โอกาสมีบ่ได้ปล่อย ใจเกินร้อยเพิ่นซอยไว้ พอปานฟ้า เปิดปองทาง พระคุณ ล้น
คันพี่น้องว่าเป็นพระเอกได้ตีมือให้ดังๆแน
ขอบ่คุณครับ ขอบคุณครับ
ลำมวนก็บอกสุดดำๆผู้ต้น ฮะ ฮะ ป้าพี่แกไอ้สิเล่นต่ำมึงเด้
เดี๋ยวมึง อายุสิบสี่ปีขึ้นห้าในสามเดือนได้พวกมาไล่ลอยฟ้าย่อยย้ำยางแล้วไผแน่ละให้เนี่ย
อืม อ่ะ
ได้สุดใหม่มาพร้อมตัดเองบ่
จ้างตัด
แม่เพิ่นตัดมาให้ครับ
แม่ใสแม่ใส
แม่จากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้ยว่าอยากมีแม่แถวขอนแก่นแต่น้อง อันเป็นหยังเลยนี่ฝนตกเที่ยเดียวเขียดจะหน้าน้อยมันออกมาแล้ว
อึ้งอย่าง
มาจังไหนอีหลาว่าจังไหน
สวัสดีจ้าน้องแพรว่าหมอลำใจเกินร้อยอายุสิบเอ็ดปีฝากเป็นลูกหลานของพ่อแม่แม่นะเด้อจ้า
นั่น
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ใสครับ
อยู่บ้านโนนแค้นจ้าตำบลโนนสะอาดอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามจ้า
สารคามน้ำบ่ตองอันหนูก็สิมาเป็นนักห้องคือกันนี่บ่
เป็นนางเอกจ้า
ด้วย เอา
เดี๋ยวเบิ่งผู้เพียงเอวเขาหนึ่งก็อยากเป็นนางเอก
เนาะ
สิเป็นนางเอกคู่ผู้ใด
ครูไอ้บอยจ้า
อีหาหน่อยๆนี่ไม่แกไม่แดงแท้
คันว่าจังสั้นเดี๋ยวอ้ายก็สิอมเกียร์ไว้ทาเด้อล่ะเด้อ
โอ๊ย
เอาห้องให้พี่น้องฟังแหน่หม่องไหนจังสิได้เป็นนางเอก
พ่อบอยต้องจ่ายค่าโตก่อนจ้าหนูจะคอยลอง
เอา
หาเลี้ยงให้เจ้าของหรือคอยบานเนี่ย
เอาแตะตุลามาสองร้อยของงานกูยังไม่ต้องได้อยู่นี่แม่
เอาอีหลาเส้นไปสะกอนปิดวงจังว่ากัน
ไป
โอ้เนื้อเจอสีกาขอสั่งน้ำตาไหลก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วน้องต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแม่บอง เออเออ เออ เออ
โอ้ยตีมือให้ดังๆเนี่ย เสียงดีอยู่เป็นนางเอกได้อยู่เดี๋ยวไอ้เสียวนุ่มงัวแดงให้กินให้ยืนท่านขึ้นคนนี้จักหน่อยก่อนจะเป็นนางเอก
หนูกินแล้วจ้ะมันออกข่างจ้ะ
โอ้ยมาบอกคืออสมบ้านโนนม่วงแต่น้อเนาะ แอลอยู่ใส่แอล
อยู่ข้อจ้ะ
แอลอยู่ข้อฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องอายุสิบกว่าปีมีทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นดาวรุ่งพอดพอพญาแม่พญาเป็นวงเป็นคณะมาเมื่อนี้สามร้อยกว่าชีวิตมาฝากชีวิตไว้กับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาต้องให้โอกาสครับผิดพลาดแน่ก็ต้องให้โอภัยให้อภัยเพื่อแจ้งเกิดต่อลมหายใจกับวงการหมอลำของเฮาสิได้มีรุ่นต่อไปสืบสานอนุรักษ์ไว้โดยเฉพาะหมอลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นในคำขึ้นนี้ครับเปิดรับสมัครสำหรับผู้ใดอยากเป็นหมอลองหมอลำลูกหลานมีความสามารถอยากไปเยี่ยมน้ำบอยศิริชัยฤดูกาลที่เก้าเดือนสิงหาคมสิเปิดทั้งเพจคณะหมอลำใจกันเราพี่น้องติดตามไว้รับสมัครหางเครื่องพระเอกนั่งเอกโคศกดาวตลกคนขับรถคอนวอย ใส่ผู้ใดอยากไปเป็นสาวหางเครื่องยกมือสูงสูงแน่
หยุดหยุดแน่หยุดหยุดหยุดจะจะยกโอ้ย โอ้ยจุ่มทั้งหลาย
อันคันรุ่นนี้เนี่ยพ่อเอาอยู่แต่ว่ากันในเงินเดือนผู้สูงอายุแล้วเนี่ยมันบ่คือปันใด
สิว่าทั้งไปเต้นทั้งได้เป้าน้ำกันเป็น
เออแล้วละคนในเงินเดือนเจ็ดร้อยแล้วก็ยกมือแผ่ๆขึ้นปะนั่นอยากเป็นสาวหางเครื่องเอาขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับช่วงนี้วันนี้เป็นถือว่าเป็นคอนเสิร์ตพิเศษปกติหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องสิบ่ได้เห็นแอนอรดีนอกจากเจ้าภาพเพิ่นได้ติดต่อเป็นกรณีพิเศษเมื่อนี้นะครับโดยเฉพาะเมืองขอนแก่นของเฮาศิลปินคนนี้อยู่อำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นเมื่อนี้ได้รับโอกาสจากคณะเจ้าภาพได้ให้โอกาสมาเติมเติมเต็มความสุขหนาหนาเวทีหมอลำใจเกินร้อยขอเสียงพี่น้องปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองขอนแก่นคุณแอนอรดีครับ